ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะล่องหนไปแกล้งคนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ตีใครลงน้ำบ้างอะ ใครลงน้ำบ้างหรือเปล่ากี้เนี่ย
ไม่มีทั้งคันเลย
ขอโทษจ้ะ ฉันเยี่ยวลงไป
นั่นแหละพ่อจ๋าคือ อันเนี้ยเขาเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาจะปรับตัวกันเข้าหากันไง
เอ้า อะไรนะมันชื่ออะไรนะลูกจำไม่ได้
เขาชื่ออะไรวะ
โอ้โห
ชื่ออะไรวะ
โอ้ยพายุ
เขาชื่อมิววะเขาชื่อมิว
เหี้ยเครื่องบินเหรอวะ
โทษ
ว่า
<laughs>
เอสจีก็ห้าให้เจอเนี่ย
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
ไอ้ตาจะทำอะไร
โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้ยเฮ้ยจะโดนอะไร
ฉันโดนหมกปลา
ไปดูเด้อ
สงสัย
อุ้ย
เรียกไอ้ตาลมาด้วย
บ้านหลังนี้
เรียกตาล
บ้านหลังนี้ไฟมันรั่วนะพ่อใหญ่
ไอ้ตาล
พ่อใหญ่
บ้านไอ้ไฟรั่วเลย
บ้านไฟรั่วนะ
ไม่ใช่มันจะไม่ไฟรั่วนะ ก็ วัสดุก็ดีขนาดนี้มันจะไฟรั่วยังไงวะ
ไฟรั่วเนี่ยเอา
ดูดิไฟรั่วช็อตกันเต็มเลย โอ้เห็นไหมโอ้โหไฟรั่วจริงๆโอ้โหตายแล้ว
ไม่อยากจะบอกมันนะ
อุ้ยเอาหัวลงด้วย
โอ้โห
ตายเลย อุ้ย
สงสัยจะอร่อยจัด
โอ้โหยอมขึ้นมาด้วยโอ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ย ไอ้วิญญาณผีร้าย เวก เอ้ยโอ้ยเจ็บ ที่บ้านหลังนี้ไม่อยู่ไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้ยเจ็บ เวกเอ้ย ให้หนูสวยๆกูคนดีไอ้ผีเชี่ยโอ้ยเจ็บ ใครก็ได้ช่วยด้วยไอ้วิญญาณผีร้ายมันแกล้งหนู เบกโอ้ยเจ็บ ใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยหนูด้วย โอ้ยเจ็บใครก็ได้ช่วยหนูด้วยวิญญาณผีร้ายมันแกล้ง หนู
ห้องน้ำอยู่ไหนจ๊ะขอไปเปลี่ยนเพมเพิร์สหน่อย
วิญญาณผีร้ายมันแกล้งหนู
อย่าลืมจ้าง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่านด่วนเลยแหละ
ดูสภาพ
เอ้า เอ้าอ๋อนึกว่าตาย
ไม่ตายโอ้กำลังจะยกไปทิ้งในน้ำเลย
กูเผลอไปเยี่ยวแป๊บเดียว เยี่ยวในสระไอ้สัตว์เป็นลมกันหมดเลย
เปลี่ยนแพมเพิร์สแล้ว
เป็นลม
ฉันจะโดดแล้วนะ โอ้ยชอบเหลือเกินไอ้กระโดดน้ำเนี่ย
โอ้ย
แดดดี้
ท่าเดียวกันแล้ววะ
แดดดี้เป็นลมชักเหรอเนี่ย แดดดี้เป็นลมชักเหรอเนี่ย
ไอ้ตาลบ้านมึงไฟรั่ว
กูอยากจะโดดไปทำไม
กระโดดลงน้ำอีกนิดเดียวจะถึงน้ำอยู่แล้ว เอา
ไอ้ตาเจ้าจงหาช่างมาก่อนแล้วได้ดิ โอ้ยดูเขาเล่นน้ำ
5 4 3ไป
ตาอย่าโดนแล้วอย่าโดนแล้ว
ว้าวไอ้สัส
เอ๊ะเขาเรียกว่ามีที่
นี่ รัวๆเดี๋ยวมึงเอาลุงทิศไอ้มึงเอาแดดดี้นะ
ไม่ถึงอ่ะพ่อใหญ่นี่โดด
แล้วใครไทยตูดลานกูวะ เฮ้ยใครไทยตูดลานกูวะ
หาชิงเป็นคนถ่ายไว้แต่มันเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
เอ้ยกูอยู่ตรงกลางไอ้
แต่ไปดูไม่ได้เดี๋ยวผมดูเอง
เฮ้ยด้านล่างมึงนั่นเอาสิพาย
เอามาแล้วลุงทิศอย่าแดดดี้
เนี่ยวิวเมืองของเรา
เอ้ย
ช่วยเด็ก
ของเรา
ปีนไม่ได้
ไปเกษียณ จะมาอยู่เนี่ยแหละตัดสินใจแล้ว
ผู้ใหญ่
พ่อใหญ่จะไปอยู่
ผมอยากไปโดดสะพานน่ะ
ไม่ต้องสะพานหรอกตรงนี้มึงก็ไม่รอด
ลงไปเลยนะ
เฮ้ยบอก
ใครอุ้มอ่ะเฮ้ย
ไอ้เจียวอุ้มบอก
พอทำหน้าที่ใครอุ้มอ่ะเฮ้ย
บอกเขาผีเงี้ยผีเงี้ยผีเงี้ย
คิดอัดอาสาย
รีบไปเร็วรีบไปเร็ว
โซ
ผีเงี้ยก็ดี
โซยูเซล
ไปรีบไปรีบไป
สองคนเลยสองคนเลย
พวกมึงนี่ไม่ได้กลัวจตุคามที่คอกูเลย
เร็วทำไมผมไปกันนะ
ไปหมอเลยหมอทำงานอยู่
มึงดูศพดีดิ
ผีเงี้ย
รีบไปเร็วรีบไปเร็ว
คุณออกครับเลื้อยเป็นงูเลยสัส
ปล่อยไป
เจ๊ อารมณ์ร้อนแต่ว่าเรา
ไม่มีใครได้ยินเหรอวะ
เสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรเนี่ย
ใต้ดินน่ะ
เสียงใต้ดินเหรอ
ใต้ดินเฮ้ย
จริงเหรอ
เฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เสียงมาจากไหนอ่ะ
โอ้โห ถามนู่นถามนู่นถามคนนู้นนู่น
อะไรวะ
ฮะ
อะไรวะ
เนี่ย
กูเอาเรือแบบอันเนี้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอะ
โอ้ อย่ามาบีบแต่แถวนี้เด้อ ยิงเด้อ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาเสียงนี้ นี่เงียบละ ดีครับวัยรุ่น
โอ้โห ขอร้อง
สวัสดีครับ ขออีกทีนึงนั่นไง
ขออีกที
กินอะไรยัง ยังเลยอ๋อ ไม่หิวเหรอ อ๋อหิว
เขาคุยรู้เรื่องได้ไงเนี่ย
เขาบอกว่าหิวเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
เอาปลาหมึกเปล่า
ไปหาอะไรกินไหมเออ เอาเขาบอกเอา แต่ไม่ได้ย่างนะเอาเปล่า ไม่เอา เอาดีๆ เออมันไม่เอาจริงด้วย
ปลาซิวไม่ปลาซิว
เออ ซิวเอาเปล่า
เอาเหรอ
นี่ ลากเสียงนี่รำคาญปะเนี่ย
หรอครับ
ครับผมว่าไงฮะ
มีใครเปิดสาวแพทไหมเนี่ย
มีใครเปิดสาว
ไม่มีผมยังหลอนอยู่เนี่ยตอนเนี้ย ผมยังคุยกับอันนี้อยู่ฮะ
คือดังมากอ่ะ
วานเพชรฆาตอยู่ข้างล่างฮะ ฮะ
เปลี่ยนเสียงมา
อันนี้น่าจะเป็นเด็กนะเมื่อกี้น่าจะ รุ่นลุง นั่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูมาคุยเขาสิ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ฮัลโหล
ครับผม
ได้เปิดเสียงไหนมาเนี่ย
ไม่ได้เปิดครับไม่ได้เปิดครับ
ครับ
ผมได้จีนมาจากทางเนี้ย
ลองคุยกับเสียงดูดิ
เราคุยกับเสียงดูฮะ คุณลองถามเสียงดู เดี๋ยวมันจะตอบคุณเอง
แล้วแมวใครลอยอยู่เนี่ย
ผมเมื่อกี้ผมตอมอครับแมวผมเองใช่ใช่
ลองคุยดูค่ะ
เขาหลอนหมดแล้ว
แข่งอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ใช่ลองคุยดูมันน่าจะอยู่ในน้ำอะค่ะ
ใช่ใช่
อาจจะเป็น
ใช่เหรอ
ปลาวาฬก็ได้ค่ะ
นี่น่าจะเป็นลูกโลมานะ ตัวนี้
ใช่ใช่
ในเขาวานตัวเมื่อกี้หน่อยวานตัวแม่นะที่มาตอนแรกอะไปไหนละ
โอ้โหเฮียกูต้องเปลี่ยนกลับอีก
หายไปสักพักเลยนะฟ้า
พี่ชายชอบเด็กไหม ถ้าพี่ไม่ชอบเด็กอ่ะ หนูโตให้ได้นะคะ เนี่ยมันเสียงมันไม่ได้ ตอนเช้าเข้าใจไหมอ่ะ มันไม่ต่างกันหรอกเบม